คือจริงๆแล้วว่าผมอะทำงานหนักอะไรอย่างงี้ ตามันแบบว่าแพ้แสงจนแบบไอ้กล้ามเนื้อกระตุก ช่วงหนึ่งแฟนคลับเห็นเลยว่าคิ้วผมกระตุกบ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 ุกอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่าเอ้ยถือโอกาสแล้วกันไปทำอะไรมันให้มันแบบดู
ตัดสินใจไม่นานใช่ไหมเพราะว่าด้วยความที่มัน
ไม่ ไม่คิด ไม่ได้คิดเลย ก็เลยแบบเออตามันลึกจริง
อ๋อ
ๆ อ่ะ มันใต้ตามันไม่ไหวแล้วอ่ะ
อืม
ใช่
แล้วขอเราได้ยื่น Ref เป็นใครอ่ะถามได้ปะ
อ่าเป็นเป็นต้าห์อู๋ในในเวอร์ชั่นที่เราดึงเหมยตูเองฮะ
เวอร์ชัน เอไอ
เออ
เวอร์ชันไม่ไม่ได้ใช้ เอ ไอ ด้วย มือเลย manual เลยฮะ เราว่าหมอทำได้ไหมเราช่วยคนละครึ่งโครงการคนละอุ้ยไม่ใช่หมอพระ
เออ ฮะ
อุ้ยผิดผิดพระพระครับพระ
ไม่นานแล้วเว้ย
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เนี่ยเดี๋ยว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 
เออ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วผมก็ดึงของผมแล้วให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูครับ
แล้วคุณออฟโรดว่ายังไงบ้างครับ
ไม่มีใครชินกับผมเลยนะ
โอเคสำหรับเราโอเคนะ
ตอนนี้มันตอนนี้มันมันสักพักหนึ่งแล้วไงแต่เดี๋ยวผมว่าดีขึ้นมัน
เออมันเข้าที่แล้วเนาะ
มันยุคสมัยมันเดี๋ยวนี้ก็คือแบบผมเห็นพี่ป๋อหล่อกว่าผมแล้วอะตอนเนี้ยมันไม่ได้อะเรามองนะพี่ป๋อโอ้โหพี่
เออ เออ
พี่นี่เหมือนสมัยผมดูพี่แบบคมแฝกเลยนะอะไร มันก็ต้องดูแลตัวเองผมว่าดีกว่าปล่อยให้เวลามันล่วงเลยไป
เออ อืม
มันเราได้ส่องกระจกตัวเองในทุกๆวัน แล้วมีความมั่นใจในการไปทำอะไรผมว่ามันแค่นั้นแหละ ไม่ได้เอาไปอวดใครมันเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ใครทำก็ได้ในเมื่อเราเลือกได้เราก็เลือกดีกว่า มันเป็นแรงบันดาลใจให้เราใช้ชีวิตได้ก็โอเคละ
อ่า